อืม ใช่ จบยิ่ง ใช่ ค่ะ เปิดเปิดเปิดหลวงพ่อออก
เปิดทางค่ะ เปิดทาง เปิดทางค่ะ ตรงนี้เปิดทางหลวงปู่จะเดิน
อ๋อ อันนี้ยังใส่บาตรพระอยู่เหรอ โอเค โอเค
อ๋อลูกค้าประจำใช่ไหม
คือชาร์จกลับมาฝั่งนี้อยู่แล้ว
วันเกิดให้โตไว
ค่ะ
ขออนุญาตนะเดี๋ยวให้หลวงปู่เดินขึ้นรถหน่อยนะ
ค่ะ เหลือจังหวะเดียวแล้วแหละ
ผมยังอยู่นะ
อืม
มาให้เจอหน้าไว้ก่อน
นี่แหละ
มุมไม่เจอ
โอ้โห มันชุลมุนนี่แหละ สวยสุด ยิ่งยิ่ง นี่
เออ
ใช่ ตรงนี้สุด ห้ามโดน ก็
ไม่เป็นไรจะ
จานกันเหนียวแล้ว <laughs>
โดยไว
เออ ค่ะ
กดพี่นะ
ตามหลวงพ่อกันอย่างเดียว
ไม่
จบกันที่ตรงนี้ได้แล้วเมื่อกี้นี่หูซ้ายขวาหัน อืม สาธุ อาจารย์ป๊อก
ท่านแข็งแรงเจ้าค่ะ
109 ปีนะคะ อยู่ให้ถึงค่ะ
โอ้ค่ะ
หลวงปู่หลวงพ่อ
หลวงพ่อรับบาตรหลวงพ่อด้วยค่ะอาจารย์ตา
สาธุค่ะ ยิ่งอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โห
ยิ่งยิ่ง
แล้วเธอต้องอยู่ไอ้นั่นนะคนที่บาทหลวงพ่อนะ120
นี่นะ ไม่หลวงพ่อนั่งเท่ไงได้ภาพไปแล้ว โอเค ช้าๆมาแล้วค่ะสาธุค่ะ ค่ะ
สาธุ สาธุ109 ปี
โดยไวด้วยไวด้วย
109 ปีค่ะ
โอ้ บวกบวกบวก บวกบวก สาธุค่ะ
แล้วโยมจะอยู่ถึงไหม
สาธุ สาธุค่ะ สาธุ
สาธุ
นี่
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
สาธุอาจารย์เอกเหรอ อาจารย์หมูอาจารย์หมูยิ้มแล้วยิ้มแล้ว อาจารย์ฤทธิ์อาจารย์ฤทธิ์ ท่านอาจารย์การเนี่ย ค่ะอันหลวงพ่ออันนี้ใส่ถ้ำกองเพลนะเนี่ย
120ค่ะ
โอ้โหสาธุ อาจารย์ทรง
สาธุ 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 สาธุ
เอาเริ่มแผ่วนะเนี่ยเริ่มแผ่วแล้วเสียงสาธุเริ่มแผ่วแล้วสาธุ สาธุ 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 นั่นแหละ
สาธุ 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 สาธุ
ก้อนหิน ฉันจะยกไปนิดนึง ยิ่งฉันจะยกนิดนึง สาธุค่ะหลวงตา
สาธุ สาธุ
มือถือข้างหน้าอย่ายกไปยกมาดิที่ตั้งอ่ะพี่ ผู้หญิงข้างหน้า
เจ๊เจงเจ๊เจง มาแล้ว สาธุ องค์สุดท้ายนิมนต์ค่ะนิมนต์ค่ะนิมนต์ค่ะ
<laughs>
เออ
109 ปี
สาธุ
ภาษาก็ลอย
หมดแล้ว
เจ๊จันเลจันเลล่ะจันเลล่ะ
จะเลมาจะเล
จันเลไงจันเลไงรับเลยรับเลยรับเลย นี่เดี๋ยวท่านจันเลมาอยู่ด้านหน้ารับจากหลวงพ่อเลย ไม่ต้องการภาพต้องการภาพเรียกร้องจากภาพนิ่งและภาพวิดีโอค่ะแม่
จับใหม่
หลวงพ่อคะขอโอกาสค่ะนี่จันเลถือย่ามมารับเร็ว จันเลมารับ รับอะรับเลยรับเลยไม่มีบาทก็รับเลย นี่มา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 นี่สาธุ สาธุสาธุเด้อ สาธุสาธุขอหลวงพ่อให้สุขภาพแข็งแรงเนาะโอ้ยชื่นมื่น นี่เดี๋ยวหลวงพ่อจะเทศอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ลมร้อนเทในร่ม
มั่นใจนะ 120 120
ไม่เราเอาไว้ก่อนเราเอาไว้ก่อน
ไม่อยู่ถ้าร้อยนี่เต็มหมดเลยนะ
มาแล้วถวายของหลวงพ่อ
จะจำกันได้ไหมเนี่ย
เจ๊เจงเจ๊เจงเท่าไหร่พี่เอ๋เอาเท่าไหร่
เท่าไหร่ เท่าไหร่จริงๆเท่าไหร่